สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ zoploen.com นะคะโซเชียลครบวงจรที่จะทำให้คุณนั้นสามารถจะเพลิดเพลินไปกับการสร้างเครือข่ายของร้านค้าออนไลน์นะคะ การสร้างมิตรภาพเพื่อนออนไลน์ รวมไปถึงการสร้างลูกค้าออนไลน์ ในรูปแบบฉบับที่เรียกได้ว่าส่งตรงถึงกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าที่กำลังมองหาสินค้าและบริการของคุณ ดังนั้นขั้นตอนแรกนะคะก็คือคุณจำเป็นจะต้องเป็นสมาชิกของโซเพลินก่อน ซึ่งในการลงทะเบียนนั้นก็ง่ายแสนง่ายค่ะ เพียงแค่คุณคลิกที่ตรง sign up now ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็กรอกรายละเอียดลงไปในแต่ละช่อง ดังตัวอย่างนะคะ จะมีช่องอีเมล ช่องชื่อ ช่องวันเกิดกรอกทุกช่องนะคะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากๆนะคะ และก็ขอแนะนำเลย เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาในการกรอก เพียงแค่เราใช้ Facebook Login นะคะ ซึ่งมีแถบ Sign up อยู่ทางแถบด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงกลางของเว็บไซต์นะคะ ซึ่งในหน้า Facebook ปกตินะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราลองคลิก sign up with Facebook นะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลาเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นนะคะ เราก็เพียงแค่ใช้อีเมลนะคะ ที่เป็นอีเมลในการเข้าถึง Facebook ของเรา จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบค่ะ อนุญาตให้โซเพลินนะคะ ใช้ข้อมูลจาก Facebook ของคุณเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น คุณก็สามารถที่จะเข้าสู่เว็บไซต์โซเพลินนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือการปรับแต่งหน้าเว็บไซต์นะคะ ให้มีลักษณะเป็นหน้าร้านมากยิ่งขึ้น โดยการเปลี่ยนชื่อในโปรไฟล์นะคะ ให้มีความแตกต่างจากใน Facebook ของคุณ โดยการไปที่ Account นะคะ แล้วก็ไปที่ Account Setting นะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ อย่างในตัวอย่างนะคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นชื่อร้าน ก็แก้ไขให้เป็นนะคะทยานิชช็อปนะคะ หรือชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณเป็นคนกำหนดเองนะคะ จากนั้นก็เลือกนะคะ สกุลเงินนะคะ ที่เป็นสกุลเงินบาทของเรานะคะ แล้วก็เลือก save ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรากลับมาที่หน้า Home เมื่อคลิกกลับมาที่หน้า Home แล้วนะคะ สังเกตว่าชื่อใหม่ได้ปรากฏขึ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการเปลี่ยนรูปภาพนะคะ ที่เป็นภาพประจำของหน้าร้านเรานะคะ คลิกตรง Change Profile นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกภาพจากในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็เลือกที่เราเซฟเก็บไว้นะคะ อย่างในตัวอย่าง หลังจากที่เราคลิกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คลิกอัปโหลดค่ะ รอสักครู่นะคะ เพื่อให้ระบบทำการอัพภาพขึ้นนะคะ ภาพใหม่มาเรียบร้อย หลังจากนั้นแล้วนะคะ กลับไปสู่หน้า Home ก็จะเห็นว่าภาพใหม่นะคะได้แทนที่เรียบร้อย ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เมื่อเราแก้ไขชื่อและก็ภาพแล้วนะคะ ก็คือการแจ้งความประสงค์เพื่อที่เราจะขอเว็บไซต์นะไปทำการออกสื่อนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าของเรานะคะ หลังจากนั้นก็คลิกอนุญาตเพื่อที่จะให้ข้อมูลในโซเพลินนะคะ เข้าสู่ Facebook ของคุณนะคะ คลิกอนุญาตตรงนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะให้เราลองมาที่ Facebook ของเราจะเห็นว่าข้อมูลของเราก็จะมาโชว์มาอัปเดตที่ Facebook ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งวิธีการนี้นะคะก็จะทำให้คุณนั้นเป็นการโฆษณาไปในตัวนะคะเพื่อนของคุณหรือว่าคนที่ follow คุณอยู่ใน Facebook นะคะก็จะเห็นการทำ activity ในโซเพลินนะคะแล้วก็เห็นสินค้าของคุณในขั้นตอนต่อไปก็คือการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ก็คือทำให้ถูกต้องรายละเอียดทั้งหมดนะคะแนะนำว่าควรจะเป็นข้อมูลจริงนะคะอย่างเช่นนะคะชื่อ อย่างเช่น ที่อยู่ของเรานะคะวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ อย่างในตัวอย่างนะคะ โอเคแล้วก็อีกส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนการ เป็นสัญลักษณ์ของเรานะคะเวลาที่ลูกค้าคลิกเข้ามาดูเกี่ยวกับเนื้อหาภายในโปรไฟล์ของเรานะคะในตัวอย่างก็เขียนข้อมูลลงไป แล้วก็คลิกอัปเดตตรงนี้ค่ะ โอเค ก็พยายามใส่ข้อมูลทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับตัวของเราเกี่ยวกับร้านของเรานะคะว่าร้านของเราเกี่ยวกับอะไรหากว่าคุณเปิดร้านเกี่ยวกับรถคุณก็ใส่เรื่องของการจำหน่ายรถเป็นแบบไหนรถมือหนึ่งมือสองหรือว่าจำหน่ายเกี่ยวกับเครื่องสำอางเป็นเครื่องสำอางแบบไหนนะคะมีความปลอดภัยอย่างไรนะคะซึ่งข้อความเหล่านี้เวลาที่ลูกค้าเขาเข้ามาดูรายละเอียดของเราก็จะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงนะคะใส่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เราสนใจนะคะก็จะทำให้เราได้กลุ่มเป้าหมายที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันเกี่ยวกับเราเข้ามานะคะแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการใส่เบอร์ติดต่อกลับนะคะเพื่อที่ว่าลูกค้าเนี่ยจะได้คอนแทคกับเรานะคะกรณีที่เขาสนใจในสินค้าและก็บริการของเรา ค่ะ เราจะคลิกกลับมาที่ Home หรือว่าที่ Profile ก็ได้ตรงนี้นะคะเมื่อคลิกกลับมาเสร็จแล้วนะคะในขั้นตอนถัดไปก็คือเราต้องการจะเปลี่ยนป้ายหน้าร้านของเรานะคะคล้ายๆกับการเปลี่ยน cover ใน Facebook นั่นเองนะคะหรือว่าหน้าปกใน Facebook ของเรานะคะแล้วก็มาคลิกตรง Add cover ตรงนี้นะคะคลิกค่ะ แล้วก็เราจะเลือกจากในฟอรัมของเรานะคะคือภาพที่เราเคยอัพขึ้นแล้วหรืออัปโหลดโดยตรงจากคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้อะในตัวอย่างเราลองเลือกภาพจากที่เราเคยอัพนะคะจะสังเกตว่าเพิ่งอัพไปแค่2ภาพก็จะมีแค่2ภาพตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราเลือกอัพจากข้างนอกจะเป็นอย่างไรนะคะอันนี้เราก็จะสร้าง ชื่ออัลบั้มนิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลือกภาพนะคะ Select คลิกตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราก็เลือกภาพนะคะที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะที่เราเซฟเก็บไว้นะคะ ในตัวอย่างค่ะเราสักครู่นะคะเราการอัปโหลดขึ้น สมมติว่าเราเลือกภาพนี้นะคะโอเคคลิก โอเคค่ะเมื่อเราคลิกอันนี้คือเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวควบคุมน้ำหนักนะคะเราก็เซตให้เป็น cover photo นะคะคลิกตรงนี้ค่ะ หลังจากคลิกเสร็จเรียบร้อยนะคะภาพตรงนี้ก็จะอัพขึ้นสู่เป็นหน้าปกของร้านเราตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ drag หรือว่าลากภาพของเราจัดรูปแบบให้สวยงามได้นะคะ หากว่าเราต้องการที่จะ เปลี่ยนแปลงภาพก็คลิกตรง Change Cover นะคะแต่หากว่าพอใจก็คลิก Save ไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทำให้อีกแบบหนึ่งนะคะกรณีที่เราจะเปลี่ยนภาพนะคะเป็นภาพจากการอัพขึ้นจากคอมโดยตรงนะคะไม่ต้องสร้างอัลบั้มก็คลิกเลือกภาพได้เลยนะคะเราก็ไปเลือกภาพจากในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะที่เราเซฟเก็บไว้หลังจากนั้นเราก็อัปโหลดขึ้นนะคะ ก็คือวิธีการแก้ไขตรงปกด้านหน้านี่จะคล้ายกับ Facebook เลยนะคะถ้าหากว่าเราเล่น Facebook ได้อยู่แล้วนะคะก็ไม่ยากสำหรับ วิธีการแก้ไขนะคะถ้าหากจะเปลี่ยนอีกก็คลิกตรงนี้นะคะ Change Cover หากว่าโอเคแล้วนะคะเราก็ สามารถที่จะเซฟภาพได้เลย โอเคค่ะในส่วนถัดไปนะคะ ก็เป็นในส่วนของการ โอเคนะคะทีนี้คลิกไลค์นิดนึงนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Facebook นะคะของเราบ้างนะคะว่าจะมีข้อมูลโชว์อย่างไรนะคะจะสังเกตว่าข้อมูลของภาพที่เราอัพขึ้นเมื่อสักครู่นะคะก็จะมาโชว์แสดงดังนั้นไม่ว่าเราจะอัพอะไรก็แล้วแต่นะคะในโซเพลินนะคะมันก็จะไปแสดงที่ Facebook ของเราหรือว่าในสื่อโซเชียลของเรานั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์สร้างลูกค้าไปในตัว อีกอันนึงอยากจะแนะนำก็คือในส่วนของการทักทายนะคะเมื่อเราเป็นสมาชิกใหม่นะคะเราก็มาทักทายเพื่อนในโซเชียลของเรานิดนึงในโซเพลินของเรานะคะตรงมุมนี้นะคะ โอเคข้อความของเราก็จะโชว์แถบด้านบนก็คือเป็นข้อความล่าสุดนะคะอย่างในตัวอย่างตรงนี้นะคะ สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนในการเป็นสมาชิกของโซเพลินก็มีเพียงเท่านี้นะคะง่ายๆสำหรับในคลิปวิดีโอถัดไปจะแนะนำในเรื่องของการอัพข้อมูลของสินค้าของเรานะคะเราจะเปิดร้านของเราและก็สามารถที่จะทำสื่อได้อย่างไรบ้างนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าและก็บริการของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ